ส่งออกมันสำปะหลังไทยจุก หลังทรัมป์เตรียมขึ้นภาษีนำเข้า หวั่นเวียดนามแย่งตลาดไปครองนั่นเองครับ เราก็มาดูเรื่องวุ่นๆของมันสำปะหลังนั่นเอง เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นางอารดาเฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกาประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศคู่แข่งของไทย โดยเก็บจากเวียดนามในอัตรา 20% สำหรับสินค้าปกติ และเก็บ 40% สำหรับสินค้าประเทศอื่นที่ส่งออกผ่านเวียดนามสวมสิทธิ์ ขณะที่ประกาศเก็บภาษีอินโดนีเซียในอัตรา 19% ว่าขณะนี้อัตราภาษีของไทยอยู่ระหว่างการเจรจายังไม่ได้ข้อสรุป ขณะนี้อยู่ในเฟสท้ายๆแล้ว คาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ จึงยังไม่สามารถประเมินผลกระทบได้นั่นเองครับ ทั้งนี้อัตราภาษีขั้นสุดท้ายของไทย จะทำให้ไทยแข่งขันกับคู่แข่งเวียดนามและอินโดนีเซียได้หรือไม่ได้นั้นคงไม่ได้พิจารณาเฉพาะอัตราภาษีสุดท้าย ที่ไทยถูกเก็บว่าจะมากหรือน้อยกว่าคู่แข่งนั่นเอง แต่ต้องดูด้วยว่าสัดส่วนสินค้าเวียดนามที่ส่งออกไปยังสหรัฐนั้น ส่วนใหญ่เป็นสินค้าส่งออกปกติ หรือสินค้าประเทศอื่นที่ส่งออกผ่านเวียดนามสวมสิทธิ์หรือสินค้าที่สวมสิทธิ์นั่นเอง หากส่วนใหญ่เป็นสินค้าสวมสิทธิ์ก็จะต้องเสียภาษีสูงในอัตรา 40% ไม่ใช่ 20% นั่นเองครับ นายอำนาจสุขประสงค์ผลนายกสมาคม การค้ามันสำปะหลังไทยออกมาเปิดเผยถึงผลกระทบด้านการส่งออกมันสำปะหลัง หากสหรัฐอเมริกาประกาศเก็บภาษีนำเข้าไทยในอัตรา 36% ว่าปัจจุบันไทยมีการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังคือแป้งมันสำปะหลังดิบและสารให้ความหวานไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาประมาณ 100,000 ตันต่อปี มูลค่าราว 60 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่ผ่านมาสหรัฐไม่ได้เก็บภาษีนำเข้าจากไทย หากครั้งนี้มีการเรียกเก็บภาษีนำเข้า จะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐแน่นอนนั่นเองครับ หากไทยยังถูกเรียกเก็บในภาษีอัตราที่สูงกว่าเวียดนาม ซึ่งก็เป็นคู่แข่งสำคัญ ก็จะทำให้เราย่ำแย่ไปนั่นเองครับ ทั้งนี้ภาคเอกชนและรัฐบาลจะต้องเร่งหามาตรการรับมือเดินหน้าเปิดตลาดใหม่ๆ ทดแทนตลาดสหรัฐอเมริกา เช่นมาเลเซีย ตะวันออกกลาง รวมทั้งรักษาปริมาณการส่งออกไปจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของไทย ครองส่วนแบ่งราว 40-60% การส่งออกทั้งหมด นอกจากนี้จะต้องเร่งพัฒนาผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้นจากเดิม 2-3 ตันต่อไร่ ให้เป็น 5-6 ตันต่อไร่ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในอนาคตนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องใหม่ๆที่จะทำให้กระทบพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนั่นเองครับ หลังจากที่เรากำจัดปริมาณนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็มีภาษีที่จะมาทำให้มันมีปัญหาอีกนั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันอีกต่อไปว่าความเคลื่อนไหวนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ